สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายยายปู่ย่าตายายครับ
<laughs>
<laughs> สุบูทุกคนครับมื้อนี้เขาบอกกับสองบ่าวเก่าครับบ่าวต้นครับ
บ่าวพุ่มครับผม
มื้อนี้สิพามาเลาะเก็บเห็ดใหม่ๆเนาะบ่าวภูมิเนาะ
หมายใดบ่าว
มันเปื่อยครับพี่น้อง
อำเภอกันทรารม
อำเภอกันทรารมย์ครับจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ครับผมนี่นะครับ
มื้อนี้มาหาเลาะเห็ดรวมนะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนี่
เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
บ่หลายใหญ่ห้างครับ
เห็ดเขาไข่คือเก่าแล้วครับ
แม่น
แต่ว่าดอกน้อยกว่าเก่า
แม่น
มามื้อนี้เจิมกระตาใหม่เด้อครับ
แม่นครับผม
เดี๋ยวบ่าวต้นต้องหามันใบไม้ห้องให้เด้อ
แม่นมื้อนี้ก็มากับยายกระต่ายใหญ่เนาะ
แม่นครับมื้อนี้มากับยายกระตาใหญ่ครับไก่นำทางเฮาเช่นเคย
ไปใส่แล้วพูดเหรอ เราไปใส่แล้ว
ไปใส่บุหายรีบๆไปใส่ยายกระตาใหญ่
โอ้สวัสดีจ้ายายกระต่ายใหญ่มาแล้วจ้าพี่น้องจ้าฝากไปเบิ่งน้ำแน่เด้อพี่น้องไปเบิ่งไปแย่งให้แน่
เบิดปีที่ศาสตร์ก็บ่พอจักเทื่อเนาะเจ้าเนาะ
บ่ว่า แม่ คือฮอดเจ้าหลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> จักไปใส่มาใส่เนาะเจ้านี่ เอา ร่วมเดินทางครับสองบ่าวครับกับยายกระตาใหญ่เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์เล่าเด้อครับ
แม่น ไปพี่น้อง เด้อจะฝากกันไปเด้อพี่น้องไปเบิ่งไปแย่งข่อยแน่
ไปครับไป
ไปพี่น้องจ้าเข้าป่าต่อจ้า
นี่ครับเขาไข่ครับอ๋อ
อ๋อ ครับ แต่ดอกบัวใหญ่เนาะเบาเนาะ
เขาไข่ปลานี่ดอกมันใหญ่ครับผม
โอเคต่อเลย
นี่ครับพอได้เก็บมีเนาะบ่าวเนาะ
ครับผมพ่อได้เก็บพ่อได้โอ้
ได้เล่ม
บัวเล่มเด้อ
เป็นหยังคือบ่เล่ม
เป็นงัวตอนนี้
<laughs> เห็นยังบ่าวนั่น
ดอกไข่เบา
นี่เขาไข่โพ่นครับ
นี่ครับ กำลังดอกตูม
กำลังดอกตูมงามครับ
นี่ครับ
พอได้เล่มนี่ครับหมองละดอกสองดอกครับ
นี่ครับ พ่อได้เล่มอยู่ มันสิเป็นงัวแล้วบัดที่เล่ม
ร่วมเดินทางครับสองบ่าวเช่นเคยครับมื้อนี้
ครับผม
ที่ไหนหน่อยได้ไลค์กับเป็นกำลังใจสองบ่าวให้เด้อครับอีกสามดอกครับโอ้ยเขาไข่โพ่นงามๆครับ
ไข่โพนครับที่หันดอกงามเลย
อ่อนหลายครับผม เอา
พี่น้องครับ
ตัวหนึ่งดอกหักกันบ่บ่าว
ใส่
นั่น
บ่หักได้หรอเปล่า
บ่หักแม่นบ่ใส่อีกดอกหนึงบ่าวพี่ใส่
แม่น พูดงอไหม
ตรงนี้สามดอกครับ ไข่โพ่นหลายหลายครับป้านี่
มันบอกอยู่น้ำโพนเนาะ
แม่นครับ ออกนี่เงาใหม่ครับ
หัวนั่นได้แต่ดอกซ้ำ
คล้ายๆเห็ดดินเนาะบ้าเนาะ
แม่นครับ
แต่มันหอมกว่าเห็ดดินครับ
แม่น ดอกมันหนาวกันหมดเลย
ครับเห็ดเก่าไข่นั่นล่ะครับ
ไปครับไป
เอาอีกแล้วพี่น้องย่างมาติดเก่าครับ
ครับผม
โอ้ย
มาบอกไก่ครับ
มันติดดอกงามๆหอมๆเนาะบ้าเนาะ
แม่นเหี่ยวไข่พ่นมา
หอมขนาดเนาะบ้าเนาะ
หอมหอมเป็นน้ำหอม
<laughs> ยืนยังละบ้าอยู่นั่น
เห็ดบ้าจุ่มนึง
เอาพ่ออีกเลยมั้ย
แม่นจุ่มไม่ใหญ่ดอกซ้ำนี่โป้ นี่โป้มือเท่านะ
นั่น
ครับ
เก็บได้เบ้า
ครับ
พอได้เล่มมีเนาะ
แม่นครับผม
เล่มเนี่ยเบ้า
เล่มก็เล่ม
เล่มหยา <laughs> เบิ่งครับหน้าเพิ่นได้บ่ครับ
เล่ม
มาซ่อมเบิ่งในกระตาเพิ่นครับ
ได้หอดดอกไม้จักอีหยังดอกคือเอิ้นต้นหยังดอกบ่ฮู้
นั่นครับเราเห็นเห็ดแล้วครับ
เออ
เห็นยังเหรอครับนั่นเห็นนั่นแหละ
เห็ดนางแลเห็ดนางแลหรือเห็ดนาแลนี่ล่ะคือ
ครับผม
งามอยู่แข็งดีอยู่
พอได้แกงนี่นะครับพอได้ป่นอยู่เอาไปป่นให้เบิ่งให้เด้อครับนี่
จ้าจ้า <laughs>
<laughs> เห็ดเผิงนี่เห็ดดินก็เอาบานครับ
เอาผู้แนวเห็นแล้วครับมื้อนี้เห็ดหายาก
ผม เห็นหาอย่างก็มาเนาะ
เห็นครับผม
พอได้เล่มนี่ครับเห็ดตับเต่าครับ ได้บ่ละบ้าเพิ่นกันล่ะ
บ่เหลือ
เนาะดินตำเนาะ
นี่ เห็ด ฮะ
ดินตำ
<laughs> คือบ่ว่าเห็นแน่ตีนต่ำเนาะว่าซั่นโอ้ยบ่ได้งงตึบเลย
บ่ <laughs> เห็ดเปิงไง
เห็ดเผิ่งตีนต่ำเห็ดเผิ่งขาต่ำ
แม่นครับผู้เจ้าเอิ้นเนาะ
แม่นตีนต่ำว่าซั่นบ่ต้องงงเลยพี่น้องเลย
เขาบอกไปเสร็จแล้ว บ่ฮู้จักชื่อเนาะนี่แหละอีกดอกนึงครับ
อ๋อ ละดอกสองดอกอีหลีเนาะ
แม่นครับเห็ดออกห่างเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับผม
พี่บ่าว เห็ดเขาไข่ครับอ้าว
มาต้นใดมาแล้วดอกนึง
แม่นบ่ล่ะเห็ดดินตัวนี้ดินใหญ่ตัวนี้
แม่น นี่มาต้นแนวน่ะเห็ดดินใหญ่อันนี้ก็ดินใหญ่ตัวนี้
แม่นนึกว่าเห็ดเขาไข่ตัวล่ะ
หมอ มันดอกคือกันนี่
แม่นครับ อ้าวเจิมกระตาไหมครับมื้อนี้
แม่นครับผม
ได้หน่อยได้หลายกะเป็นกำลังใจให้สองบ่าวไว้เด้อครับ
ครับผม
ครับผมแม่นไข่บ่นั่น
แม่น
โอ้ย
โอ้โหของกระตา
ดอกบักใหญ่นึงครับ เห็ดเขาไข่โพ่นครับ
ไหนก็ล่ะ ได้อยู่บ้างได้อยู่
ไหนเนาะ
หอมหอม
มีตำป่นเนาะ
แม่นครับผมตำแจ่ว
ตำแจ่วก็ได้
ตำป่นก็ได้ตำแจ่วก็ได้
ครับเห็ดขาวดินครับ
ครับ
ว่ามันเห็ดไข่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับโอ้ยดอกงามแฮงครับนั่น
งามครับ
งามครับ
เบิ่งกันนะครับหน้าเพิ่นเราได้อีกบ่อีกคนนึงครับอ้าวคือได้เห็ดตับเต่ามาแต่ไสเนาะครับบัดนี้
กำลังเงิน
กำลังออกเนาะครับเนาะ
<laughs> มองละดอกสองดอก
ครับผมมื้อนี้มากันหลายคนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
ทางยายกับตาใหญ่มาแต่วารินแม่นบ่
แม่นครับ
เฮาก็มาทางยังซุ่มหน่อยแม่นบ่
แม่นครับผม
มาสองกกสองเราครับมื้อนี้
<laughs> ไปครับผม
ไปครับปะ เห็ดตับเต่าดอกนึงครับ
ครับโอ้ย ครับ
คือเกาะคือนุ่มเนี่ยบ่าว
แม่นมันใช้บ่นุ่มเด้อเปล่า
คือเป็นแต่นุ่มนี่ไหม
ไม่ดอกมันเป็นจังซี่
ปาดเห็ดตับเต่าครับขาบักอย่างใหญ่ครับ
ที่ล่ะ โอ้ย นี่ไง
อ้าวเราออกเราออก เขียนได้หรอบ่
เขียนได้แล้ว
พุ่นเห็ดเกาไข่ดอกนึงเบ้า ไปครับยางไปกับเบ้าครับ ดอกใหญ่เข้ามาเนาะ
จ้า
ดอกบักอย่างใหญ่ครับ
ครับ
โอ้ล่ะ
โอ้
หมานครับตัวนี้
มาครับพี่น้อง
นั่นนั่นเบ้าอีกดอกนึงพูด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 
ใช่ล่ะ
พูดนั่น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 เห็ดตับเต่ากัน
นี่ครับที่ล่ะ
กำลังงามเนาะ
แม่นครับ
อุ้มนี้ได้ 2-3 ดอกครับ
แม่นครับผม
ส่งหมานแล้วครับมื้อนี้
มาแล้วล่ะ
มาน้ำดอกใหญ่นี่ละ
แม่น
เห็ดปวกดำครับ 2-3 ดอกครับ
โอ้ย มันมีอันกินนะพี่น้องเลย ขายมันนี่ดอกเนาะ
ครับอีกดอกนึงพูดอีกดอกนึง เห็ดปวกดำคือเจ้าเอิญครับ
แม่นครับผม
ปาดหน่อเขียงครับ โอ้ย หน่อเป็นไงครับ นี่ครับหน่อนึง โอ้หน่องามเนาะบ่าวเนาะปาดได้บ่ล่ะปาดไป
มันแกง ปาดเครื่องนี่ครับ
สองหน่อครับใหญ่ๆเลย
ลองเนาะ ว่าอย่างไรเนาะค่อยไป
เอามาบ่าวพุ่มใส่กระเป๋าไว้
ถือก็ได้บ้าง
โอ้ยหน่อใหญ่อีหลีครับ
แมน
เอาไปเฮ็ดหยังกินบ่าวนี่
ไปแกงก็ได้
เอาไปแกงเนาะทุบแกงคืออีปุกอีหลอกเนาะ
แมน แมนแมน แมนแมน
ครับแม่นครับ <laughs> เฮ็ดฝ้ายเบิดแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แมนแมนเนาะ
ใส่เบิ่งกันน่ะในกระตาได้ส่ำใด
มันซ้ำเนี่ยปนหนึ่งพี่น้อง
ได้นอเขียงครับอันนี้ครับ
นอเคียง
ครับได้ป่นหนึ่งครับ
เนี่ยครับเห็ดมันเริ่มไหวมันไหวแล้วมันไม่เริ่มดอกมันไหวแล้ว
แม่นครับ
ต้อง
ถ้าฝน
รอฝนตกมารอบนี้ครับ
แม่นครับถ้าฝนอีกรอบหนึ่งครับผม
แม่นครับผม
เห็ดปวกดำครับ มองกระดอกสองดอกน้ำมาเนาะ
แม่นครับผม
บ่ได้ตำป่น
มันกำลังจะขึ้นบ่เบา
แห้งแสบน้ำมาเนาะ
แม่นเห็ดปวกนี่ปนแสบเลย
ครับ
บ่
แม่นเห็ดเปิดขาลาย
เห็ดผึ้งขาลายครับ
เอ๊ะ เอาให้เบิ่งขาลายออกซะเนาะ
ครับ
ดอกงามตัว
มันงา
แม่นบ่
เพิ่นนั่น
มดีเด้
งามตัวเนาะ
มีดอกเดียวเนาะ
นี่ดอกเดียวตัวเบา
ออกหมู่หนึ่ง
ครับ
ออกโมนึง
มีหมูสองบ่
บ่มี
เป็นนั่นแหละครับ อยู่บ่ไกลกันเนาะ
นี่ครับผม
พอได้แกงอยู่ครับมานี่
จักสิแกงจักสิป่นดอกนอใบเอ้ย
แกงเส้นนอนี่เนาะ
นอหยังก่อน
นอหยังเกาะนอเขียงนอเขือง
นอเขือง นอเขียง
เห็ดดินครับ เห็ดดินใหญ่นะบ้านเนาะ
เห็ดขาวดิน ขาวดินหน่อยหรือขาวดินใหญ่บ่นี่เบา
ครับ ได้ผู้แกงแล้วครับอันนี้
แม่นครับแกงหนึ่ง
เห็ดนั่นแหละครับ
โอ้ย
ดอกนึงครับ
มันเกิดอยู่ต่อใหม่เนาะ
แม่นครับได้โตนหลายเนาะ
แม่นเอาเถอะเอาแล้วเนี่ยให้ตัวเรา
ครับ โอ้ยพี่น้องอีโตนสองบาวเด้อ
นี่ครับเห็ดดินเห็ดขาวดินเนาะ
ครับ เห็ดดินครับโอ้
เห็ดดินก็เอาครับตะกี้บ่เอาเลยพี่น้องเลย
ย
คุณมือนี่เอาเบิดก่อน
นั่นล่ะบ่าวพุ่มบอกแล้วเห็นบ่
ไปครับ
ได้บ่ละบ่าวนี่
ได้บ่
เห็นบ่เสื้อบ่าวพุ่มบ่
เอาเบิดกูเห็นแล้วครับตอนนี้
เวลานั้นบ่าวต้นมักย่างไก่
แม่น
นั่นอีกดอกนึงครับ
สองดอก
สองดอกครับ พอได้แกงละบานครับนี่
ครับนะ
สองดอก <laughs> ได้เห็ดครับ
เห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดินครับ ได้กระต่ายไงแล้วก็บ่ได้ครับขนาดเราเป็นเซียนปลานี่เนาะ <laughs> นี่ครับอีกดอกนึงครับแซ่บคือกันเนาะบ่าวเนาะเห็ดขาวดินนี่
เอาเบิดทุกอย่างบ่มีเห็ดเก็บแล้ว
เอาเบิดทุกอย่าง
ครับ
นะ มาละบานครับได้บ่นั่นบ่าวเห็ดไข่
ได้อยู่ว่า
อ้าว สะสมไปเอ็นตื้มกันเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
ว่าปันแต่ของเก่า
ครับ
สะสมแล้ววะ
ดอกแข็งแข็ง
เห็ดไข่เรื่องของอันแข็งนี่บ่ต้องห่วงเนาะบ่าวเนาะ
นี่ครับหอมหอม ไปครับครับ
สองดอกสองดอกเนาะเห็ดเป็นเขาครับ
เห็ดเผิงเขา นี่ครับ
ส่วนอีกดอกนึงบ่าวกำลังตุ่มๆงามๆให้ถึงกาแฟตัวละบ่าว
อันนี้เห็ดเผิงกาแฟบ้าง แม่นบ่
แมนครับ
เห็ดเผิงกาแฟ
เก็บไปเก็บมาก็ได้ผู้แกงกันนะมาเนาะ
นะครับ แม่นในแกงนึงอีกแล้ว
ครับเบิ่งเห็ดของบ่าวต้นของบ่าวพุ่มครับ ไปเบิ่งเห็ดของพี่น้องเพิ่นมา อีกเลาะอีกกกนึงบันครับเราได้บ่
เล่นคนละปน
อุ้ย เราได้เห็ด คุณนะครับ อุ้ย ผู้นี้ได้บักอย่างหลายครับ ผู้ใดนี่ได้
มันมาบ่ออกเนาะ เจ้าของ ของโซเฟอร์
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไหมครับ อุ้ย โอ้ สะออนหลาย คุณ ไปเบิ่งตายายกับตาใหญ่เบิ่งครับ
<laughs> ของยายกับตาใหญ่กับใหญ่ ใหญ่กับตาพี่น้องเอ้ย มึงแน่นั่น ได้เห็ดสิ้นไปซุปพร้อมพี่น้อง พี่เห็นบ่
พอได้แกงอยู่เนาะ เห็ดหยังเลยนี่
นั่นนี่บ่
เห็ดแดงๆ ไง
นี่บ่ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิ้งขมิ้น
อ๋อ
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
เห็ดเผิ้งอันเหลือง
เอ้า
เอิ้นไปทั่วที่ทั่วแดน
ที่นี่บ้านข้อยเอิ้นเห็ดเผิ้งเหลืองนี่ เห็ดตับเต่านี่
ครับ อ้าว วันนี้ก็บ่หมานปานใดพี่น้อง ก็จังใดก็อย่าลืมฝากยายกระต่ายใหญ่เด้อครับ นั่นครับ
จ้า ฝากนำแน่ ฝากยายกระต่ายใหญ่นำเด้อ ครับ พี่น้องเด้อ ทั้งเพจทั้งยูทูบเด้อจ้า
แม่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับ
มุ่นปุ้ยเห็ดข่อยมื้อนี้พี่น้อง
พี่น้องเอาผลงานมื้อนี้มาโชว์
ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง
ตาที่ตรวจนะบ่าวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผมเนี่ย
หมายใหม่ก็บ่หมานนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ มื้ออื่นก็จะไปทางเก่าแล้วครับพี่น้อง
ยายกระต่ายใหญ่ก็บ่ได้
แม่นครับผม
สามสี่คนก็บ่ได้
แม่นครับ เห็ดมันเริ่ม เห็ดมันไหวแล้วพี่น้อง
ที่เห็นในกระต่าอันได้หลายนั่นก็คือสองคนเก็บรวมนำกันเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผม
โอเคครับพี่น้อง จังใดก็เลย
อย่าลืมติดตามสองไม้นะครับพี่น้อง ทางเพจเฟซบุ๊ก ทางยูทูบครับ
ครับผม
ฮักแรงหนาไก่ฮักแรงนานนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวภูมิก็จะขอตัวลาไปก่อนครับ
แม่นครับ
เอาบ่าวภูมิเนาะ
ครับ จังพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
ขอตัวสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับ ไป